ต่อไปเลยค่ะ เป็นกล่องนี้ละกันพี่เบนเนท เหมือนได้กลิ่นอะไรอะพี่เบนเนทได้กลิ่นปะ หอมหอมอะ หุยออกมาจากกล่องนี้จริงด้วยฟึบ โอ้ยโอ้ my god นี่ค่ะทุกคนคือน้ำหอม และนี่ก็คือน้ำหอมจากแบรนด์
Wow.
Zeeds กรุงเทพมหานครค่ะ หอมมากๆเลยอะพี่เบนเนท หอมไหม ที่จิ๊บถืออยู่ค่ะคือกลิ่น My Queen ค่ะกลิ่นนี้นะคะถือว่าเป็น item เด็ดของทางร้านเลยกลิ่นนะคะจะออกหอมๆยั่วยวนนิดๆน่าหลงไหลสุดๆมากเลยพี่เบนเนท เดี๋ยวจิ๊บจะฉีดให้ หอมไหมคะ
Okay.
อยากตัวหอมแบบไม่ฉุนเกินไปต้องน้ำหอมจากร้านนี้เลยค่ะยั่วยวนเบาๆไม่แรงเกินไปสามารถเลือกได้ที่เพจนี้เลยนะคะ